ไม่ต้องมีความเยอะ จบนั่ง ขอบคุณครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะชื่อคลิปบอกอยู่แล้วนะครับลุงแจ็คอาหารตามสั่งผมทำตัวมีคนดูเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมดูพวกไอโอ๊ตพวกคนอื่นนะที่มาแล้วแบบไอ้เหี้ยอร่อยจริงไหมวะคุ้มจริงไหมวะใช่ป่ะ
อ่า คุณมีเมนูในใจไหม
ไม่มีเลยเนี่ยเขาต้องสั่งอะไรเขาต้องสั่งอะไรอ่ะ
ผมว่านี่ดีกว่า
คุณดูจะมียำโบราณเนี่ย
เมนูพิเศษเอายำโบราณไหม
อุ้ย ของคุณแม่งยำโบราณนี่หว่า
เอาดิไอ้กะเพราสักจานดีกว่า
กะเพรานะ
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับนะ
ไม่มีซี่โครงต้มน้ำปลานะครับ จำ
ไม่ราดข้าวนะ
ไม่ราดข้าวดีกว่าเอามาแยกมาดีกว่านะ
กะเพราหมูสับเฮ้ยถ้าเป็นกับเนี่ยแทบจะไม่ถึง 100นะไม่ถึง150มีบางอย่าง
น้ำอะไร 150 บางอย่างก็ 120กับ90
ที่โคตรถูกอ่ะถูกจริงป่ะเหมือนในคลิปเลย มีนี่ว่ะข้าวผัดรถไฟว่ะเมื่อกี้ นี่ไง
อ่า
ข้าวผัดรถไฟ
หมูนุ่ม
หมูนุ่ม เดี๋ยวผมเปิดข้าวผัดรถไฟเอง
จานเดียว ได้
ลองเอาเมนูพิเศษมาซี่โครงต้มน้ำปลาไหม
เดี๋ยว
แล้วจบเลย
เอาจัดมาหน่อยอันจบเลย
แล้วจบเลย
ข้าวจานเดียวพอว่ามันมีข้าวผัดรถไฟ
ใช่น้ำปลาข้าวเปล่าหนึ่งนะ
อ่า
ข้าวเปล่าหนึ่งจานแค่นี้นะแค่นี้นะจบไปนะตอนที่เรานั่งดูอะตามสั่งลุงแจ็คอะแม่งน่ากินเนอะ
จบ อ่าใช่
ตอนแรกอะผมจะไม่ถ่ายเว้ยแต่แบบว่าเฮ้ยเฮียลองทำตัวเป็นแบบคนดูที่ดูรีวิวอะแล้วมานั่งกินดูดิวะแม่งเป็นไงวะนี่เราสั่งแทบจะไม่มีอะไรที่เหมือนในคลิปเลยป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม สำหรับเราเป็นร้านอาหารตามสั่งเราก็ต้องโผล่กะเพรามาก่อนแล้วอันหนึ่งอ่ะ
กะเพราก็ผัดอะไรเงี้ยนะ
ใช่มันก็มีมาก่อนแล้วไงแต่เขาขายราคาถูกนะน่ะ
ผมว่า ถูกเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าเมื่อกี้เขาเปิดหัวมาเลยนะป้ายข้างหน้า
อ่าเนี่ย
อยากให้คนได้กินอาหารดีๆ
เหมือนภัตตาคาร
อร่อยอร่อยเหมือนภัตตาคารแต่ราคาถูก
อ่า
เดือดนะ
เออน่ากินดีนะ
หมดแล้วนี่
ครบแล้วจาน
ข้าวผัดรถไฟอ่ะผมนึกถึงวันที่เราไปกินร้านลุงที่อยู่ข้างล่างใต้ถุนบ้านเขาอะที่บนเพลินเลยอะ
อ๋ออยู่ที่นั่นอ่ะตรงสายไหมอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
ที่ข้ามคลองอะไรไปอะหายแล้วนะ
อ่าแต่กูนึกถึงป้านั่นน่ะที่อยู่นครอ่ะข้าวผัดสไตล์นี้เลยสีนี้ด้วย
อ๋อข้าวผัด
ป้าเลยนะ
เขาตามสั่งป้าเลยทุกอย่างผมจำไม่ได้แล้ว
เออนั่นแหละที่นครอ่ะ
ที่เข้าไปในซอกเล็กๆอะ
ใช่ใช่
แม่งเยอะแบบเยอะบรรลัยอะโอ้โหแม่งเยอะแบบ
หนังสือพิมพ์ว่าใหญ่ๆห่อไม่หมดเลยนะเว้ย
ไอ้ที่ร้านโคตรได้ feel นะมันนะเนอะที่แม่งสุดยอดเอ้ย
ใช่
คุณดูเนี่ยข้าวผัดเนี่ย โหข้าวผัดนี่เขาแบบ
ร่วนเม็ดอะนะร่วนเม็ดอะอย่างนี้มี
มีความ ดำๆของไอ้นี่ป่ะ
ซีอิ๊วใช่ป่ะ
ติดกระทะป่ะ
อ่า
กลิ่นกระทะกลิ่นกระทะหน่อยป่ะ หัวข้าวผัดรถไฟเหี้ยมันต้องกลิ่นนี้ว่ะกลิ่นซีอิ๊วหน่อยๆ
อ่ามันต้องเป็นอันนั้นอะ
นะ
ต้องบีบนะ
ถ้ามึงโดนมะนาวนะจบเลย ราดน้ำปลานะ
น้ำปลาติดพริกด้วย
ตายบอกเลย
อ๋อจบแล้ว
ตาย อุ้ย
ทางนี้อยู่นะ
โอ้โห
อยู่จัดเลย
แล้วเดี๋ยวคุณดูตอนคุกนะคุณดูตอนคุกคุณดูตอนคุกนะ ผมบอกเลยตายแน่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเยอะมากเลยว่ะ
อืม
นี่60นะ
แต่ถือว่า หายากนะ60ในกรุงเทพ ถ้าได้เยอะขนาดเนี้ย
ถ้าเยอะขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจานแรกเนี่ยตอบคำถามเราเลยนะคุ้มหรือเปล่า <laughs> ขอลองนะขอลองนะ
ข้าวผัดรถไฟคะน้าขาดไม่ได้ มันจะพอดีนะความขมของคะน้ากับข้าวที่มันร่วนๆหอมกระทะนะ
คุณลองตักกินทีอ่ะ มันได้อารมณ์แบบชาข้าวผัดในซอย
นั่นแหละรสชาตินี้นะ
รสชาตินี้นะ
โอ้ โหดี
โอ้ใช่โอ้ใช่เลย
โหดีเลยแหละ
โอ้โหเป๊ะเลยพอบีบมะนาวแล้วราดนี่เนี่ยใช่เลยนะเป๊ะมาก
เออพริก มันจะมีเนาะหอมใหญ่มีอะไร
มะเขือเทศ
อืม
หอมใหญ่แตงกวา เฮ้ยโดนว่ะ
เฮ้ยลองชิมแบบไอเมนูพิเศษเขาเด็ก ซี่โครงหมู
คล้ายๆแบบอาหารเหลาไหมคล้ายๆไหม
เนี่ย
น้ำเป็นแบบนี้ว่ะ
น้ำแดงน้ำแดงไงใช่ป่ะเขาเรียกน้ำแดงป่ะ
น้ำแดงตีกับแป้งเนี่ย
อ่า
มีความเป็นกระเทียมเครื่องเทศน้ำออกหวานหน่อยๆปกติเรากินหมูอบอะ
อืม อ่า
น้ำเป็นขลุกขลิกข้นๆถูกป่ะ
อ่าใช่อาจจะประมาณเหนียวกว่านี้นิดนิด
แต่ ใช่แต่ว่าอันเนี้ยให้คุณนึกถึงน้ำราดหน้าแต่ว่าเป็นรสชาติของหมูอบอันนั้นอะนึกออกใช่ป่ะ
อ่าพยายามนึกอยู่พยายามนึก
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกลัวชอบกินเมนูที่เป็นน้ำรสชาตินี้นะเต้าหู้ทรงเครื่อง
อ๋อเออก็เหมือน
เออ แต่พอมันเป็นหมูมันหอมเพิ่มไปอีก
คุณ เข้ามาใกล้ๆ เห็นป่ะ
ว้ายหลุดเลย
หลุดหมดเลยเห็นป่ะอีอ่ะดีมาก
จานนี้เท่าไหร่ประมาณ60หรือ120อ๋อจานนี้120น่าจะเป็น recommend น่าจะประมาณนั้นเนอะ
น่าจะประมาณนั้นพี่เดี๋ยวผมขอกินกับข้าวทีไว้
อ่า
เฮ้ยเมนูนี้ชอบว่ะ
ผลน้ำแบบไม่ต้องราดอะไรเพิ่มนะเพราะน้ำแม่งหอม
และทีเด็ดของแม่งผมว่าแม่งต้องกินกระเทียมเข้าไปด้วยว่ะ กระเทียมกับพริกของเขาอะ
อืม
น่าจะพอดีเลยเว้ย
ถือว่าเป็นเมนูพิเศษที่ว้าวเลยอะ
ดีเลยง่ายๆแต่ได้ใจความ อันนี้ครับ
กะเพรา
กะเพราแล้วแต่คนชอบอันนี้นะติดเค็มเป็นสายซีอิ๊วดำ
โอเคเข้าใจได้
นึกออกเลยฮะ
นึกออกเลย
น่าจะนะ ออกเค็ม
อ่า
แล้วแต่คนชอบของผมกินได้โอ้โหอันนี้เมนูปราบเซียนคุณว่ะ วันนี้
ใช่ก็ถ้ายำวุ้นเส้นโบราณนะใช้น้ำกระเทียมดอง
เอาเหรอ อันนี้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
เป็น ผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันอมเปรี้ยวอมเค็มอ่ะที่มันเป็นรสเฉพาะอ่ะมันจะอันนั้นคือน้ำกระเทียมดอง
เหรอ ที่อร่อยดีนะเนี่ย
คุณแปลกลิ้นมั้ยล่ะรู้สึกว่าแปลกลิ้นไหมรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวหวานของเขาอ่ะ
ฮะ ไม่ได้รู้สึกว่าใช่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวคุณลองกินดู
อืม อืม
คุณลองกินดู
เพราะว่าคุณมาเปิดกะเพราเดี๋ยวผมขอชิมกะเพราหน่อยเพราะว่า มันกินรู้สึกว่าเค็มนะแต่กูรู้สึกว่ามันหวาน
เหรอ
อืมรู้สึกว่ามันหวาน อืมต้องกินกับข้าวแล้วก็เครื่องอ่ะเยอะ
ใช่มันจะพอดีไหม น้ำปลาเหรอ
ๆแล้วน้ำปลาแล้วมีพริก อย่างเงี้ยน่าจะใช่น่าจะจบ
น่าจะใช่ใช่ไหมอันนี้
จบ
เหรอ
จบกว่า
ใช่กว่ากินกับข้าวเปล่าๆแล้วแต่คนชอบ
อย่างที่คุณว่าเลย แล้วแต่ทางละ เพราะไม่ใช่กะเพราที่หอมพริกจ๋าๆอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออหรือว่าเผ็ดจ๋าๆหรือว่า
ไม่หรือว่าที่เราเคยกินที่เป็นร้านขายเฉพาะกะเพราถูกป่ะ
อ่า ใช่ใช่
เนี่ยอันนี้คุณลองกินเนี่ยไม่รู้ว่าใช่ไอ้กระเทียมดองที่อะไรป่ะ ผมก็กินไม่ออกเลย ไม่น่าใช่มั้งแต่ก็ปรุงนัวอร่อยอ่ะ
อืมแต่ปรุงอร่อยนะ
ใช่ปรุงอร่อย
เฮ้ยแต่น้ำมันอ่ะมีความ
เหมือนเหรอเหมือนใช่อะ
กลมๆแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม
อร่อย
แต่นัวอร่อยดี
แต่ทีเด็ดผมให้อันนี้ว่ะ วันเนี้ย
ผมเห็นแล้วมัน
เออเฮียทีเด็ดจริงอร่อย
นี่นะติดกระดูกอ่อนไปด้วยนะ
เออติดกระดูกไปเลย อร่อย
อืม
เมนูเนี้ยเมนูนี้กับข้าวผัดอ่ะอร่อยมาก
น่ากินกับข้าวน่าจะดีแต่เมนูนี้มันจะหวานหวานนะผมว่าคนชอบเยอะ
จ้า แล้วราดกับน้ำปลาพริกใช่ไหมโอ้โหแม่งพอดีเปียบเลยนะ
มันออกหวาน อืม อืม แบบเป็น signature เขาก็ได้นะอันนี้เนาะ
ใช่
ลองข้าวผัดรถไฟแต่ข้าวผัดรถไฟมันไม่ต้องพูดเยอะอะ
โอ้เออผมว่ามันเป็นเมนูที่แบบไอ้เหี้ยกินเอา feel อะแต่ก็ทำอร่อยด้วยไงเรื่องของเรื่องอะใช่ปะล่ะแม่งกินเอา feel
อืม จริงๆมันคือข้าวผัดซีอิ๊วใช่ไหมที่ป้าที่นครบอก
ใช่
แล้วพอมันกินรสชาติที่มันใช่อ่ะ มันจะแบบว่าไม่ต้องพูดอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันใช่เอง
ไข่ซีอิ๊วใช่ป่ะ
ใช่ จบ
เฮ้ยแต่ผมเซอร์ไพรส์อันนี้ว่ะอันนี้แม่งอร่อย
อืมยังอยากกินยำวุ้นเส้นอยู่อีกนะนึกออกก็หยุดไปแล้วด้วยนะ
ใช่
ผมว่าไม่ต้องโดนอีกขออีกคำ
เหมือนผมเลย ผมว่ายำวุ้นเส้นนะมันอร่อยดี
อร่อยเลยผมว่าจบเจ้าอ่ะ
คือถ้าในฐานะที่แบบว่าไม่ได้สั่งมาเพื่อรีวิวทำคอนเทนต์อะแล้วมากินแบบปกติอย่างเงี้ยเฮ้ยผมว่าโอเคนะ
อืมอันนี้ถ้าจะเป็นเมนูที่ ถ้าเราไปแล้วเราไม่รู้จะสั่งอะไรมันจะออกมาเป็นประมาณเนี้ย
ประมาณนี้ใช่
เราจะมีเมนูพิเศษสักอันนึง
ใช่
เฮ้ยวันนี้ข้าวผัดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือ เพราะว่าถ้าเราสั่งรีวิวเราอาจจะต้องค้นหาปลากระพงสามรสไหมหรือเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆไหม
ให้ มันออกมาสวยหน่อย
ให้มันดูสวยแต่ว่าถ้าแบบไอ้ชีวิตจริงมากินอ่ะแบบจริงๆเลยฮะเนี่ยเรากินประมาณเนี้ย
อืม ใช่
มันจะออกมาเป็นยังไงวะเฮ้ยเฮียผมว่าคุ้มนะก็โอเคนะ
คุ้มผมว่าคุ้มอ่ะ ข้าวราดเขาก็60นะผมเห็นอยู่
เป็นไปตามที่ผมคิดไว้นะ
ว่าจะออกมารูปแบบไหนเหรอวะ
ใช่ผมว่าถือว่าเป็นอีกร้านที่แม่งคุ้ม
เออถ้าผ่านมาปักหมุดได้เลย
อร่อยตามปกผมว่าตามปก แต่ว่ากะเพราเนี่ยแล้วแต่คนนะ
แล้วแต่ละแล้วแต่
คุณลองมาชิมดูแต่ว่าข้าวผัดเนี่ยอันเนี้ยได้
อืม
feel ถ้าเขามีเมนูพิเศษที่เป็นซี่โครงหมูนี่นะ
ครัวเลยซี่โครงหมูต้มน้ำปลา
ควร 2เมนูนี้นะ
อ่า
ปักหมุดนะ
ปากเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวขอกินก่อน
ครับ
ครับ